สือความเลี้ยงเปิดวะมึงโอยู่ซอยกูเออ,โ,อมโมยู่ซอยกูหาผมเงินเออผมชวน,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 นเหินนะสวนเลวีผมนยากยังไงเหาอเออหมายถึงว่าขันขันยูนี่มึงเปิดนเล่นบ่เปิดนเลยนะสวนเลยเป็นบ่เปิดนเลนยะโอ้ยมึงคือบโมยูวะมือนั่นวนะ <c oughs> เฮ้ยสาธิตอยากตายวะมึงไปใส่มาสาธิตมึงไปใส่มาหลายมาือหล่วิ่นบวกกับบ่านกับซองบวกกับถำบวกกับไข่อะ ไปไทยหลังไปทยหลังนี่ไสดูครับพี่น้องครับหายไปเลยเป็นเดือนนะครับ<อ>พุ่งผูกลับมาวันนี้วันแรกย<อ>่างย่างมึ่ว่ายังมึงสิวายัง,ยง<ม>กล้องมาใกล้เดียวม,มันสิบได้ยินเสียงมันกูยินกูมึงหยิบอ่อะเออจ พาเลี้ยบเดาถือพาเลี้ยงเปิดบอมึงโมยูซอยกูเออโมยูซอยกูโอ้ยเออถามายถามมึงยูถามผมอยู่เออผมสวนเหยน่ะสวนขึ้นเลยเป็นวะสวนนสวนขึ้นเป็นวะสวนเนี้บ่ไม่ไม่เดือดวเออผมแบะยังไงเนาะเออเออหมายถึงว่าขันขันยูนี่มึงเปิดเลยนวะเปิดเลยนะสวนเลยเป่นวะ เลยโอ้ยมึงคือบโบยูวว่มือน,นัหนวะบมเออบมจีรันเนี้ยแต่แต่เดีแต,แต่มันบอกอายตายแล้วโอ้สีสวนแต่บอกอายตายแล้ววะดิเออเป็นพระแหวงไงพาแมวอย่างนี้ดิ <laughs> <laughs> เอาข้วยมึงมีเคราะห์มึงว่าพระแท้หรือพาปลอมนะมึงว่าพระแท้หรือพาปลอ,อมแบบประมาณเออ พ่อยาัอออินเเออนทอ่ันพ่อมึงเนาะว้ยเออบุญ่อหนงเนี่ยมันมันมอยอารอ่มแมนวะเออโอ้แมงบอกกูตายเสื่อกูจา กูสษาทักทาทยด้วยความมิดไม่ตีแอ,อนสวยงามแม่งอ <c oughs> ยู่ตายบ่ถึงตายบ่อาซักวกูเป็นพาได้มึงเป็นมึงเป็นไอจอนนี่ได้อาซัวมึงเป็นไอมึงซัวมึงเป็นจอนนี่ไอเป็นพาเมามากเหมือนเนาะเฮ้ยสาธิตอยากตายบ่เอ,อ,อยา,ายอังสิเลยเนาะเปิดเลยเนาะใช่เปิดคล้องแต่ <c oughs> <c oughs> เป็นพระเป็นพระแม่ยไงอืมเมื่อหมอกันตายเออเนาะโอ้หมดจักขวบเนาะช่วยดีช่วยดีช่วยดีเนาอช่วยดีช่วยดีเลยเมื่อสุดก็เมื่อยุดตกตายหมดเลยมึงหยตายหรอก าอไปโดนเป็นเดือนครับวันนี้เป็นวันแรกที่กลับมาเข้ามาสู่ร้านจอนี่แซบนะครับมาทําหน้าที่ผู้จัดการเต็มตัวเออสาธิตม่ึ่งหัเขาว่ไอมีน้องหวยมาอยู่น้ำได้เห็นอะไรบ่เออเดี๋ยวไอสาิมึงดูแลน้องหวยเด้อโอเคเออดูแลน้องเขานะเออจงไว้จะคนเด้อสาธิตเด้อบ่จงบ่จงให้มึงดูแลกูต้องการให้มึงดูแลน้องเขาเพื่อให้เขาได้เออมีกําลังใจดี เพื่อปกตนดูแลให้อย่างนี้นะพี่เร็วๆนี้เดี๋ยวผมจะให้น้องหมวยมาทำหน้าที่พนักงานต้อนรับอยู่ที่ร้านจอนี่แซ่บเพื่อทำงานร่วมกับพี่สาธิตในฐานะผู้จัดการร้านนะครับอยู่แน้นองครับเด้อจงไว้จ้าคนเดยนนะผูใดเขาใครกูมึงก็ทำายไปเลย มาแล้วครับมูนีกลับมาสู่นจอนนีแซ่เป็นมือแรกนะครับมาทําหน้าที่ผู้จัดการร้านนะครับเดี๋ยวจ้าเพิ่นสีเดยจัจหน่อยเพิ่นสีไปประชุมพนักงานนะครับมอบมอบนโยบายไปว่าให้ไปประชุมพนักงานอ่ามึงสีมึงสีนัดประชุมจ้กชุ่มเราดูเราดูเอามู้ใหญ่เขาเป็นงานกันบ่เรื่อยเรื่อยเรื่องนัดรอนเลิกเอนัดสองท่วมเป็นตั้งไงกิน๋ว ยังเหมือนเดิมครับรถสัวก็อยู่นี่แหละครับรถสัวก็อยู่นี่นะครับอ่ะอยากเจอสาธิตตายตามาพอได้เยอะครับร้านจอนีแซครับเขากลับมาทําหน้าที่ผู้จัดการร้านอย่างเป็นทางการนะครับและเร็วๆนี้ครับผมจะพาน้องหมวยจะให้น้องหมวยมาพักอยู่ที่นี่กับพี่สาธิตเพื่อทําหน้าที่พนักงานต้อนรับฝากดูแลน้องหวยด้วยนะสาธิตนะสัญญาด้วยเกียรติลูก้ชายไหมจะดูแลจะดูแลดีแค่ไหนดูลลยเ เอ้ถ้าพี่ถ้าน้องมวยมาถามพี่จอหนี่ว่าพี่จอหนี่คะพี่สาธิตเขาโสดไหมจะให้พี่จอหนี่ไปตอบน้องเขาว่าไงโสดครับโสดเนาะผมมีแฟนเนาะตอนนี้เนาะผมบกว่าเดี๋ยวไปดูแล้วแหละไปหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเดี๋ยวไปถ่ายมันเครื่องออกนเหรอก็จังหนามจังหนามสามหนามเรื่องนี้บอกให้ไอ้บอกให้บอกให้น้องมวยฟังเนาะ เออถือว่าปิดบังเป็นความลับไปเนาะว่ามึงไปไปถ่ายหนังมานี่มึงมึงไปถ่ายนํามันเครื่องมึงสามนามนเนาะบบต้องบอกให้น้องไว้ฟังให้บอกว่าโสดเนาะโสดเนาะโอเคเอาพี่น้องครับร้อยยิ้มเสียงโหรานี่ขอให้พี่น้องทุกคนรำรวยสุ่วาพร่างกายแข็งแรงครับอย่ากเจ็บอย่าจนครับผมนายสาธิตต,ตายตำลาไปก่อนครับสวัสดีครับ